สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 9 ตอนที่ 6 กลับบ้านเรา
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
เทศกาลดันเจี้ยนเนื้อจบแล้ว มุโคดะเลยพูดขึ้นมาว่าได้เวลากลับเมืองคาเลลีนาแล้ว เฟล โดราจัง และซุย โดยเฉพาะเฟลยืนกรานว่าต้องไปล่าเนื้อในดันเจี้ยนส่งท้าย แต่มุโคดะไม่ยอม item box ของเขายังใส่ของได้ก็จริง แต่ตอนนี้ในนั้นมีแต่เนื้อจากดันเจี้ยนเนื้อเต็มไปหมด ถึงจะมีเนื้ออยู่ในปริมาณที่เรียกได้ว่าเยอะเกินจำเป็น แต่บ้านที่คาเลลีนาก็มีครอบครัวโทนี่กับครอบครัวเออร์บันรออยู่นอกจากนี้ยังเอาไปเป็นของฝากให้อดีตนักผจญภัยอย่างกลุ่มของทาบาซ่าได้ด้วย กลับไปแล้วจะเอาเนื้อหมูกับเนื้อวัวดันเจียน มาทำอาหารอร่อยๆให้กินกันจนพุงกางไปเลย ถ้าปีหน้าได้มาเทศกาลดันเจียนเนื้อกับทุกคนก็คงจะดี ด้วยเหตุนี้มุโคดะจึงเตรียมตัวกลับเมืองคาเลลีนาเริ่มจากการเตรียมอาหารไว้กินระหว่างทางเหมือนอย่างทุกที คณะเดินทางของพวกเขามีแต่พวกกินจุ เลยต้องเตรียมเรื่องอาหารการกินไว้ให้พร้อมจะไปทำเอาหน้างานก็ได้อยู่ แต่เตรียมไว้ให้พร้อมย่อมสะดวกกว่าแน่นอน ด้วยเหตุนี้มุโคดะจึงลงมือทำอาหารไว้กินกันกลางทาง อย่างขยันขันแข็ง อาหารที่ทำก็เป็นของโปรดของทุกคนเช่น ของทอดอย่างพวกคาราอาเกะ ทงคัตสึ ชิคเก้นคัตสึ เมนคัตสึ นอกจากนี้ก็ทำแฮมเบอร์ก หมูผัดขิง ไก่เทริยากิ รวมถึงอาหารจานเนื้อมาตรฐานอย่างผัดผักใส่เนื้อเยอะๆ ไหนๆก็ทำของพวกนี้แล้ว มุโคดะเลยใช้เนื้อจากดันเจี้ยนเนื้อมาทำ ใช้เวลา2วันก็เตรียมตัวเสร็จ ตอนนั้นเองที่เมนาดกับเอนโซแวะมาหา อาจารย์ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ เมนาดและเอนโซขอบคุณมุโคดะไม่หยุดเช่นนั้น ทั้งสองคนมั่นใจว่าผลจะออกมาดี แต่คิดไม่ถึงว่าจะได้รางวัลที่ 5 เข้าร่วมปีแรกก็ได้ที่ 5 แล้ว เหมือนฝันไปเลยล่ะครับ จริงครับ ตั้งแต่ได้รางวัลก็มีคำชมมาจากหลายๆร้าน ตอนนี้ยุ่งหัวหมุนเลยล่ะครับ ทั้งสองคนบอกกับมุโคดะเช่นนั้น พวกเขาบอกว่าที่จริงแล้วอยากจะรีบมาขอบคุณมุโคดะ แต่มีหลายร้านยื่นข้อเสนอมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เลยต้องคอยตอบเป็นพลวันจนปลีกตัวมาไม่ได้ เอาเถอะ ก็ได้ที่ 5 ตั้งแต่เข้าร่วมปีแรกเลยนี่นะ คนรอบข้างคงจะคาดหวังกัน มุโคดะบอกกับพวกเด็กๆเช่นนั้น เมนาดและเอนโซจึงบอกว่ามันก็ดีใจอยู่แล้วครับ แต่ที่จริงแล้ว เมนาดและเอนโซบอกว่าอยากเปิดร้านแผงลอยเป็นของตัวเอง ก่อนจะเข้าร่วมงานเทศกาลดันเจี้ยนเนื้อ ทั้งสองคนคิดว่าถ้าได้อันดับสูงๆ ก็จะไปทำงานพร้อมฝึกฝน การทำอาหารที่ร้านไหนสักร้าน แต่เอาเข้าจริงก็อยากลองเปิดร้านแผงลอยของตัวเองดู เลยเปลี่ยนความคิด ถ้าเปิดร้านของตัวเองก็มีข้อดี ตรงที่ขายอาหารที่อยากทำได้ แถมยังได้การตอบสนองจากลูกค้าตรงๆด้วย ขายอาหารที่ตัวเองคิดว่าอร่อย ถ้าลูกค้ากินอย่างมีความสุข พวกเราก็มีความสุขไปด้วย พอได้เห็นแบบนั้น ก็คิดว่าเปิดร้านของตัวเองน่าจะดีกว่าไปทำงานที่ร้านอื่นเมนาดและเอนโซบอกเช่นนั้น จริงอย่างที่ทั้งสองว่า เสียงตอบรับจากลูกค้าจะส่งตรงมาถึงตัวคนทำอาหารด้วย ที่สำคัญคือถ้าทำงานที่ร้านอื่น จะได้ทำแต่อาหารที่มีอยู่ในเมนูของร้านนั้น ในเมื่อเป็นแค่ลูกจ้างก็คงไม่สามารถทำตามใจอยากได้ ทั้งสองมีเรื่องกลุ้มใจหลายอย่าง เลยไปปรึกษาครูใหญ่แล้วก็ได้คำตอบว่าให้ลองเปิดร้านแผงลอยดูก่อน ตัวร้านก็ให้เด็กๆที่อยากเป็นช่างไม้ช่วยกันทำน่าจะพอไปวัดไปวาได้ เพราะอุปกรณ์ตั้งร้านแผงลอยที่ใช้ในงานเทศกาลดันเจียนเนื้อ เป็นของที่ยืมมาใช้ผ่านกิวพ่อค้า ถึงเงินทุนจะมี แต่ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันก็น่าจะเปิดร้านแผงลอยของตัวเองได้ ตอนนี้ทั้งสองมีรางวัลอันดับ 5 จากงานเทศกาลดันเจียนเนื้อเป็นตัวการันตี จึงมั่นใจได้ว่ากิจการจะทำมาค้าขึ้น จะขายอาหารจากเครื่องในสินะ มุโคดะถามเด็กๆ พวกเขาก็บอกว่าครับ ว่าจะขายอาหารจากเครื่องในตามที่อาจารย์สอนมา ทั้งอร่อยทั้งหาวัตถุดิบได้ในราคาถูก เหมาะสำหรับพวกเรามากเลยครับ เหล่านักผจญภัยที่เติบโตมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ก็จะมาช่วยด้วยอีกแรง จากนี้คงหาซื้อเครื่องในได้ในราคาถูก ถ้าจะใช้เครื่องในก็คิดว่าคงรู้อยู่แล้ว พวกเครื่องในนั้นเสียง่าย เลยต้องรีบใช้ให้หมดตอนที่ยังสดใช่ไหมครับ เด็กๆ ตอบคำเตือนของมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะก็บอกว่าใช่ แค่เรื่องนั้นแหละที่ต้องระวัง พวกเขาก็ตอบว่าครับ เฮ้จริงด้วย ได้ยินมาจากคนของกิวพ่อค้า เห็นว่าร้านของอาจารย์ไปได้สวยนะครับ เมนาดกล่าวเช่นนั้น เอนโซก็บอกว่าคนของกิวพ่อค้าบอกว่าถ้าเปิดครบ 3 วัน ต้องติด1ใน 5 อันดับแรกแน่ๆเมนาดและเอนโซบอกว่าร้านของมุโคดะไม่ติด1ใน 5 ก็จริง แต่เหมือนจะได้อันดับที่ 13 ร่วมงานเป็นครั้งแรก แถมยังเปิดร้านแค่วันเดียวแท้ๆ รู้สึกซาบซึ้งจริงๆ นอกจากนี้พวกพ่อค้าที่หูตาไวก็สนใจอาหารของอาจารย์เหมือนกันนะครับ บางคนเริ่มทำเลียนแบบแล้วด้วย พวกเด็กๆบอกแบบนั้น มุโคดะจึงบอกว่าเฮ้เริ่มแล้วงั้นเหรอ ก็นะฮอทดอกไม่ได้ทำยากเย็นอะไรด้วยนั่นแหละว่าแล้วเมนาดกับเอนโซก็ถอนหายใจโดยไม่ทราบสาเหตุ พวกเขาบอกว่าพวกเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากอาจารย์ มาพูดแบบนี้มันก็ยังไงยังไงอยู่ แต่ปกติของแบบนี้เขาไม่สอนกัน ถ้าจะทำเลียนแบบแล้วก็ได้ตะลุมบอลกันยกใหญ่แน่ เอนโซใช้คำว่าตะลุมบอลมันไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ แค่ฮอทดอกธรรมดาเอง ทั้งขนมปังทั้งไส้กรอกก็เป็นของที่มีอยู่แล้ว แค่เอามาประกอบร่างกันเฉยๆ มุโคดะบอกกับพวกเด็กๆเช่นนั้น เขาทำฮอทดอกเพราะคิดจะใช้ของที่มีในโลกนี้อยู่แล้ว ขนมปังที่สั่งทำจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า แค่ให้ทำเป็นทรงดีเท่านั้น ส่วนไส้กรอกก็มีร้านขายไส้กรอกย่างอยู่ในเมืองเยอะแยะ ไม่ใช่อาหารที่หายากอะไร อาจารย์ใจดีเกินไปแล้วนะครับถึงจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยมีใครเอามารวมร่างกันแบบนี้เพราะฉะนั้นฮอทดอกน่ะเป็นอาหารของอาจารย์ที่สำคัญคือทุกคนรู้กันดีอยู่ว่าอาจารย์เป็นคนทำฮอทดอกออกมาขายในงานเทศกาลดันเจียนเนื้ออาจารย์มีสิทธิ์ที่จะห้ามไม่ให้ใครทำเลียนแบบโดยไม่มีข้อแม้นะครับเมนาดอธิบายให้มุโคดะฟังเช่นนั้นแต่ถึงอย่างนั้นฮอทดอกก็เป็นของที่มีอยู่แล้วในโลกเดิมของมุโคดะไม่ใช่ของที่มุโคดะคิดขึ้นมาเองมุโคดะจึงบอกว่าฉันไม่ได้จะว่าอะไรอยู่แล้วละปล่อยไว้อย่างนั้นแหละจะได้มีการพัฒนาขัดเกลาจนมีฮอทดอกอร่อยๆให้ทุกคนได้กินกันไงพอได้ยินอย่างนั้นทั้งสองคนก็ถอนหายใจอีกครั้งพวกเขาบอกว่าก็ฟังดูสมกับเป็นอาจารย์ดีอยู่หรอกนะครับทำเอาพวกที่พยายามลอกสูตรกันแบบเอาเป็นเอาตายดูเป็นไอ้งั่งไปเลยจริงด้วยเมนาดและเอนโซพูดแบบนั้นลึกๆแล้วทั้งสองคนคงเข้าใจว่ามุโคดะรู้สูตรอาหารเยอะโดนลอกซักสูตรสองสูตรคงไม่เป็นไรมุโคดะจึงพูดว่า ถ้าถามมาตรงๆฉันก็จะบอกให้นะพวกเด็กๆก็พูดว่าคนที่พูดเรื่องแบบนั้นออกมาได้ง่ายๆก็มีแค่อาจารย์เท่านั้นแหละครับใช่แล้วพ่อครัวน่ะปกติเขาไม่บอกกันหรอกนะครับมุโคดะจึงพูดว่าก็ฉันไม่ใช่พ่อครัวนี่นะพูดอะไรกันครับเนี่ยอาจารย์ฝีมือทำอาหารระดับมืออาชีพอย่างอาจารย์เนี่ยนะใช่ครับผมก็ว่าอาจารย์น่ะเก่งกว่านั้นเสียอีกนะครับเมนาดและเอนโซพูดแบบนั้นพวกนายเขาว่ากันเกินไปแต่ในกรณีของมุโคดะทุกอย่างมันมาจากเน็ตซูเปอร์เนี่ยสิต้องยกความดีความชอบให้กับเครื่องปรุงอร่อยๆที่หาซื้อได้ในเน็ตซูเปอร์ผมพูดอย่างนี้อาจจะฟังดูแปลกๆแต่จากนี้ไปอาจารย์ห้ามบอกสูตรให้ใครง่ายๆอีกนะครับเมนาดว่าอย่างนั้นมุโคดะเลยตอบกลับไปว่าคงให้สัญญาไม่ได้หรอกนะแต่จะหาจุดที่พอเหมาะก็แล้วกันแล้วเอนโซก็พูดต่อว่าสูตรเครื่องในที่สอนพวกผมยังไงก็ขอให้เก็บเป็นความลับด้วยนะครับเหมือนจะมีพวกพ่อครัวหูตาไวทดลองทำอาหารจากเครื่องในเหมือนที่ทำฮอทดอกแล้วด้วยเอนโซกล่าวเช่นนั้นมุโคดะจึงถามว่าเอ๊ะตุนเครื่องในที่ฉันสอนพวกนายไปน่ะเหรอพวกเขาก็บอกว่าครับแต่ดูเหมือนจะยังเตรียมเครื่องในได้ไม่ดีเลยทำอาหารออกมาไม่ได้เรื่องนั่นมันก็แน่อยู่แล้วถ้าไม่เตรียมวัตถุดิบให้ดีเครื่องในก็ไม่มีทางอร่อยหรอกเมนาดและเอนโซบอกว่าพวกเราอยากเอาชนะด้วยอาหารจากเครื่องในที่อาจารย์สอนเพราะฉะนั้นห้ามเอาไปบอกใครนะครับเด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพวกนายยื่นหน้าเข้ามาใกล้เกินไปแล้วเข้าใจแล้วฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาดมุโคดะรับปากพวกเด็กๆไปเช่นนั้นว่าแล้วทั้งสองก็มีท่าทีโล่งใจแต่ว่าแล้วเด็กๆที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าล่ะมุโคดะถามเด็กพวกนั้นมีส่วนร่วมในการเตรียมเครื่องในอยู่มากเลยทีเดียวเมนาดและเอนโซก็บอกว่าพวกนั้นไม่เป็นไรเรากำชับทุกคนไว้แล้วเมนาดกับเอนโซแสยะยิ้มอย่างที่มุโคดะไม่เข้าใจนี่ไม่รู้หรอกนะว่าทำอะไรลงไปแต่รอยยิ้มพวกนายน่ะอย่างกับตัวร้ายเลยเรื่องนั้นช่างมันเถอะพวกเราจะกลับบ้านกันแล้วละมุโคดะบอกกับเด็กๆเช่นนั้นเอ๊ะจะกลับแล้วเหรอครับเมนาดตกใจอะไรเล่าฉันไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่แรกสักน้อยมันก็จริงนะครับล่าเนื้อจากในดันเจียนเนื้อได้ตั้งเยอะแล้วด้วยแถมยังได้สนุกกับเทศกาลดันเจียนเนื้อแบบเต็มอิ่มด้วยทั้งที่อยากให้อาจารย์สอนอะไรอีกหลายอย่างแท้ๆเอนโซก็อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ตอนไปออกงานเทศกาลดันเจียนเนื้อ พวกนายทำได้ดีเลยนะ ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่เรายังอยากถามอีกหลายเรื่องเลย เช่นต้องทำยังไงตุ๋นเครื่องในถึงจะอร่อย พูดอะไรกัน นั่นมันหน้าที่ของพวกนายแล้วนะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ทำได้อร่อยขึ้นเอง ซอสสูตรเด็ดที่พวกนายคิดสูตร ก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันนี่ มันไม่ต่างกันหรอก ถึงมุโคดะจะพูดแบบนั้น แต่ทั้งสองคนก็ยังทำหน้ากังวล อย่าทำหน้าจอยกันสิ ฉันจะมางานเทศกาลดันเจียนเนื้อปีหน้าด้วย ไปปรับปรุงสูตรให้อร่อยขึ้น ก่อนจะเจอกันอีกรอบเถอะนะ ไว้จะรอดู พอได้ยินอย่างนั้นเมนาดกับเอนโซก็มองหน้ากัน จากนั้นพวกเขาก็ตอบว่าครับ อย่างพร้อมเพรียงกัน จริงด้วย ขอเปลี่ยนเรื่องหน่อย ฉันอยากสั่งขนมปังจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีก ช่วยไปบอกให้หน่อยได้ไหม มุโคดะกล่าวถามเมนาดและเอนโซเช่นนั้น ขนมปังทรงลีที่เคยสั่ง น่าจะเอาไปใช้กับเมนูอื่นได้อีก ก่อนกลับเลยว่าจะซื้อตุนเอาไว้ เมนาจึงบอกว่าครับได้เลย ช่วงก่อนคนสั่งขนมปังน้อยลงมาก เพราะอาจารย์แท้ๆเลยมีคนมาสั่งเพิ่ม เดี๋ยวผมจะไปบอกครูใหญ่ให้นะครับ ทั้งสองเล่าให้ฟังว่ามีพ่อครัว รู้มาว่าขนมปังที่ใช้ทำฮอทดอกมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า พวกเขาเลยมาสั่งทำกัน งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปหา ช่วยบอกครูใหญ่ไว้ด้วยว่ามีเท่าไหร่ ฉันก็จะขอซื้อเท่านั้นเลยนะ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น ถ้าเก็บไว้ใน item box ของมุโคดะที่เวลาไม่เปลี่ยนแปลง ก็หายห่วงเรื่องขนมปังขึ้นลาได้ เข้าใจแล้วครับ อาจารย์นี่ใจป้ำจริง ๆ เห็นอย่างนี้ฉันก็เป็นนักผจญภัยระดับ S นะ มุโคดะตอบเอนโซเช่นนั้น ถึงจะเป็นฝีมือของพวกเฟลซะส่วนใหญ่ก็เถอะ ในเย็นพรุ่งนี้ มุโคดะจะไปรับขนมปังที่สั่งทำไว้ วันมะรืนก็จะออกเดินทางสู่คาเรลีนา หลังจากจัดการอาหารเย็นเสร็จ มุโคดะก็ดื่มกาแฟ พร้อมกับคิดโน่นคิดนี่ไปด้วย ส่วนเฟลนั้น อันสีขาวนี่อร่อยจริงๆ ยังไงก็ต้องไอ้นี่แหละนะ พุดดิ้งเยี่ยมที่สุด เค้กหวานหวานอร่อยไปหมดเลย กำลังดื่มด่ำกับของหวานหลังอาหารอยู่ ที่จริงมุโคดะซื้อส่วนของตัวเองมาด้วย ช่วงนี้มีเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง ญี่ปุ่นคงเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว มุโคดะเห็นเค้กมองบลังสะดุดตาเป็นพิเศษ เลยนึกอยากลิ้มรสชาติของฤดูใบไม้ร่วงขึ้นมา เขากินมองบลัง พร้อมดื่มกาแฟ อร่อยครีมเกาลัดเนี่ยอร่อยจริงๆ รสชาติไม่หวานเกินไป สัมผัสของเกาลัดได้เต็มที่ เข้ากันพร้อมกับกาแฟสุดๆ มุโคดะกินมองบลัง พางคิดว่ามะรืนนี้ต้องออกจากเมืองนี้ไปเสียแล้ว อ้าว เหมือนเราจะลืมอะไรไปแฮะ อะไรกันนะ นึกออกแล้ว ทวยเทพไงทวยเทพ ผ่านไปเกือบ1 เดือนแล้ว นับจากถวายเครื่องสักการะครั้งล่าสุด คงกำลังหงุดหงิดกันอยู่ วายมุโคดะจะตั้งใจฟังสิ่งที่ทุกท่านร้องขอมา ก่อนเข้านอนแล้วกัน พรุ่งนี้มุโคดะต้องไปสถานรับเลี้ยงเด็กตอนเย็น แต่ก่อนหน้านั้นยังว่างอยู่ ไว้เตรียมของช่วงนั้นก็แล้วกัน ทุกคนอยู่หรือเปล่าครับ พอมุโคดะร้องทักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนจำนวนมาก ดังตึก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 มา ในที่สุดในที่สุดกำลังรออยู่เลย รอตั้งนานแน่ ไงกำลังรออยู่เลยละ รอนาน วิสกี้วิสกี้โฮ่โฮ่ รออยู่นะเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าบางคนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตยังไงก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมมารับ request ก่อนนะครับพรุ่งนี้เที่ยงค่อยเตรียมของแล้วจะถวายในช่วงค่ำนะครับเป็นงั้นเหรอบ้าจริงนะนินลิวจังเนี่ยละก็นั่นสินะไม่รู้จักวางแผนเองตั้งแต่แรกนี่นะกินของที่ได้มาซะเรียบมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรือไงทำตัวเอง ถ้าจะพูดอย่างนั้นเจ้าพวกติดเหล้าทางนั้นมันก็ไม่ต่างกันไม่ใช่หรือไงโฮโหเทียงไม่ออกก็จริงแต่โดนเอาไปรวมกับใหญ่ติ๊งตองนี่แล้วเสียหน้าชะมัดอย่าเอาพวกข้าไปรวมกับนินลิวที่กินของเยอะขนาดนั้นหมดภายในครึ่งเดือนเซเห็นอย่างนี้พวกเราก็รู้จักกินรู้จักเก็บเหมือนกันถึงของจะหมดไปเมื่อ3 วันก่อนก็เถอะเหล่าทวยเทพเริ่มคุยกันเช่นนั้นท่านนินลิวแม้แต่คู่หูคู่กงยังใช้คำว่าเสียหน้ากับอย่าเอาไปรวมเลยงั้นเหรอเนี่ยนี่หุบปากไปเลยนะพวกเจ้า ก็ของมันอร่อยนี่นะจะให้ข้าทำยังไงกันเล่าไม่รู้สึกผิดยังไม่พอดันไปโกรธเขาซะอีกถึงมุโคดะจะคิดมาตลอดว่าท่านนินลิวเป็นเทพธิดาเสียของแต่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าช่วงนี้จะได้เห็นความเงอะงะบ่อยขึ้นเรื่อยๆว่าแต่กินของเยอะขนาดนั้นหมดภายในครึ่งเดือนงั้นเหรอเนี่ยน่ากลัวจังเลยท่านนินลิวเรื่องน้ำหนักไม่เป็นไรแน่ใช่ไหมครับเนี่ยมุโคดะคิดแบบนั้น <laughs> ข้าได้ยินนะพอเจอชาวต่างโลกคุงนินลิวก็อ้วนขึ้นไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือเปล่าแต่ระหว่างถูกกักตัวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่านะ1 เดือนที่ผ่านมานี้ก็อ้วนขึ้นอีกแถมยังอ้วนจนแก้มยุ้ยกว่าก่อนหน้านี้ด้วย <laughs> นินลิวไม่ยอมรับก็จริงแต่อ้วนกว่าคราวก่อนอย่างที่คิชาว่าเลยละอ้วนตุตะ จะว่าไปก็รู้สึกว่านินลิวดูย้วยกว่าแต่ก่อนแฮะจริงด้วยเล่าทวยเทพพากันบูลลี่ท่านนินลิวเช่นนั้นท่านนินลิวจึงบอกว่าเฮ้ยพวกเจ้าทำไมใส่ร้ายข้าคนเดียวล่ะ ข้าไม่ได้อ้วนสักหน่อยนะ ก็แค่นิดเดียวอาจจะหนักขึ้นแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆไม่ได้อ้วนนะพูดจริงๆแล้วก็ลุกะเจ้าไม่มีอะไรจะพูดเลยมาหาว่าข้าอ้วนตุตะเลยงั้นเหรอแค่พูดเรื่องจริงดูสิ ชุดจะปริแล้ว นี่มันคือว่า ใช่แล้วแค่บังเอิญแหละนะข้าไปซักชุดแล้วชุดมันหดเท่านั้นเองท่านนินลิวบอกเช่นนั้นเฮ้บังเอิญอะไรกันครับท่านนินลิวแก้ตัวน้ำขุ่นๆเลยนะครับเนี่ย คือว่าท่านนินลิวเป็นเทพธิดาคงไม่ต้องกังวลเรื่องโรคเบาหวานหรือโรคอื่นๆที่เกิดจากการใช้ชีวิตอยู่แล้วแต่เพลาๆหน่อยก็ดีนะครับข้ารู้แล้วนะเอาเป็นว่าขอฟัง request จากทุกท่านก่อนก็แล้วกันนะครับจ้าจ้าจ้าข้าก่อนเริ่มจากตัวข้าเป็นลำดับปกติสินะท่านนินลิวคึกกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวเช่นนั้นทวยเทพท่านอื่นก็ดูท่าจะยอมแพ้มุโคดะได้ยินเสียงกระซิบกระซาบดังว่าให้รีบๆพูดไปจะได้รีบเงียบๆเสียทีข้าไม่อยากจะยอมรับนักหรอกนะ แต่ถึงจะอ้วนขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นินเลียวจังก็เป็นสาวงามหาได้เปรียบอยู่ดี ขอแค่หุบปากสักหน่อยเท่านั้นแหละ ช่างเป็นเด็กเสียของจริงๆ เฮ้อคิชา อย่าพูดจากใจจริงอย่างนั้นสิ ยิ่งน่าสงสารเข้าไปใหญ่ แต่ว่าอาคานีเองก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่หรือไง มันก็ใช่อยู่หรอก นินเลียวเป็นพวกไม่ได้เรื่อง ใครๆในแดนเทพก็รู้กันทั้งนั้น ท่านคิชาและท่านอัคนีพูดคุยกันเช่นนั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน แม้แต่ท่านคิชากับท่านอัคนีแล้วก็ท่านลุกะยังสับท่านนินเลียวกันซะแหลกเลยแฮะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ยินนะ ส่วนของข้ายังไงก็ขาดโดรายากิไม่ได้ ของอร่อยเลยละ กินทุกวันก็ไม่มีเบื่อ แล้วก็เค้กของฟุจิยะ อันนั้นก็ดี มีเค้กหลากหลายแบบ ไม่ว่าอันไหนก็อร่อย แล้วก็อยากได้เค้กหลาย ๆ ประเภทด้วย จริงสิ ถ้ามีของใหม่วางขาย นี่ เจ้าฟังอยู่หรือเปล่า ข้ากำลังพูดเรื่องสำคัญอยู่นะ นินเลียวกล่าวเช่นนั้น เรื่องสำคัญที่ว่าเกือบทั้งหมดคือเรื่องของที่ท่านนินเลียวอยากกิน ถึงจะได้ยินมาว่าท่านนินเลียวเป็นสาวงามหาใดเปรียบ แต่มุโคดะก็จินตนาการภาพไม่ออกอยู่ดี ครับครับ ตั้งใจฟังอยู่ ไม่ต้องห่วงนะครับ โดรายากิกับเค้กร้านฟูจิยะนะครับ เออ ถ้ามีขนมออกใหม่ก็เอามาด้วยล่ะ รับทราบครับ ถ้ามีขนมออกใหม่ก็เอามาด้วย ที่เหลือก็เลือกได้ตามสะดวกเลยใช่ไหมครับ เออ เอ๊ะ แน่นอนว่าต้องเป็นของหวานนะ ฝากด้วยล่ะ ครับครับ รับทราบครับ มุโคดะตอบกลับท่านนินลิวเช่นนั้น ไม่มีอะไรต่างจากเดิม ของถวายท่านนินลิวน่าจะมีแต่ของหวาน ที่แค่เห็นก็รู้สึกเหมือนน้ำตาลจะขึ้นแล้ว ต่อไปของข้าคิชานะข้าอยากได้โฟมล้างหน้า โทนเนอร์ แล้วก็ครีมเหมือนทุกที แล้วก็ขอที่มาร์กหน้าด้วยจ้า แล้วก็ ท่านคิชาเริ่มกล่าวเช่นนั้น เธอขอเซตโฟมล้างหน้า โทนเนอร์ ครีม และแผ่นมาร์กหน้าที่ค่อนข้างแพงเหมือนอย่างเคย ทั้งยังขอผลิตภัณฑ์ความงามอะไรก็ได้ที่ใช้กับใบหน้าคราวก่อนมุโคดะส่งแชมพูกับครีมนวดไปให้ด้วย ดูเหมือนจะยังมีเหลือ ส่วนสบู่เหลวมุโคดะก็ส่งไปให้หลายขวด เลยยังไม่ต้องส่งไปเพิ่ม สรุปว่าของที่อยากได้คือผลิตภัณฑ์ความงามที่ใช้กับผิวหน้า ท่านคิชาบอกว่าอยากได้พวกเซรั่มกักเก็บความชุ่มชื้น ที่ใช้แล้วเห็นผล มุโคดะแอบรู้สึกว่าพอมาแบบนั้นก็ไม่รู้จะหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้อยู่ดี คงต้องดูของที่มีในเน็ตซูเปอร์แล้วเลือกให้ตรงตามความต้องการของท่านคิชาให้มากที่สุด ต่อจากท่านคิชาก็เป็นท่านอาคานีของข้าแน่นอนว่าต้องเป็นเบียร์ขออันสีฟ้ากับอันสีทองแบบทุกทีทั้งกล่องเลยนะ แล้วก็อันที่มีเบียร์หลากหลายแบบที่ส่งมาให้คราวก่อนก็ดี ใส่มาหลายๆแบบ แบบนั้นก็ไม่เลว ท่านอาคานีบอกเช่นนั้น เบียร์หลายแบบ เฮ้เซตดื่มเบียร์ท้องถิ่นสินะ ถ้าชอบสไตล์นั้นก็มีเซตดื่มเบียร์ท้องถิ่นอีกหลายเซต เซตดื่มเบียร์เทียบต่างประเทศก็มี งั้นส่งอะไรไปประมาณนั้นก็แล้วกัน แล้วถ้ามีของกินที่เข้ากับเบียร์ด้วยก็ดีอ้อ พวกเครื่องในย่างที่เจ้าทำก็น่าจะเข้ากับเบียร์ดีนะ ท่านอัคนีบอกเช่นนั้น ถูกต้องแล้ว เครื่องในย่างเข้ากับเบียร์ได้เหมาะเหม็งเลยแหละครับฮอทดอกที่มุโคดะทำในงานเทศกาลดันเจียนเนื้อก็เข้ากันได้กับเบียร์อย่าบอกใครเลยละ มุโคดะยังไม่ได้ทำไส้กรอกไว้เป็นอาหารสำหรับกินระหว่างเดินทาง งั้นพรุ่งนี้ทำเผื่อไปเลยแล้วกัน นอกจากนั้นก็ว่าจะทำอาหารง่ายๆที่รสชาติเข้ากับเบียร์ถวายไปพร้อมกันเลย ที่เหลือก็เบียร์อีกนั่นแหละ เลือกมาเลยว่าจะถวายตัวไหน ขอที่อร่อยอร่อยล่ะ ท่านอัคนีกล่าวเช่นนั้น ดูเหมือนเธอจะถูกใจสารพัดเบียร์ท้องถิ่นที่เพิ่งเคยชิมเป็นครั้งแรก แบบนี้เลือกเบียร์ยี่ห้อใหม่ๆ เป็นหลักส่งไปน่าจะดีใจ เรื่องนี้คงต้องพึ่งพา เพื่อนพึ่งพายามยากอย่างร้านเหล้าทานากะแล้วนะ ต่อไปตาฉัน ขอไอศครีม ท่านลูกะเป็นแฟนตัวยงของไอศครีม คราวนี้ก็คงขอไอศครีมเป็นหลัก เห็นว่าอยากกินไอศครีมหลากหลายรสชาติ ที่ผ่านมามุโคดะถวายไอศครีมถ้วยของร้านฟูจิยะเป็นหลัก งั้นคราวนี้จะลองเลือกไอศครีมอื่นๆจากเน็ตซูเปอร์ดูด้วย นอกจากนี้ท่านลูกะยังได้เค้กเป็นชิ้นๆด้วย ถ้ามีของออกใหม่ก็อยากได้เหมือนกับท่านนินเลียว แล้วก็อยากได้อาหารของที่เช่าเตรียมไว้กินระหว่างเดินทาง ดูน่าอร่อย ขอหมดเลย ท่านลูกาบอกเช่นนั้น โอ้ดูอยู่ตลอดเลยสินะเนี่ย เอาเถอะ อาหารที่เอาไว้กินระหว่างทางก็ทำไว้เพียบอยู่แล้ว แบ่งให้ท่านลูกะคนเดียวยังพอไหว สุดท้ายก็เป็นท่านเฮฟไฟโตสกับท่านวาฮานขาประจำ ถึงตาพวกเราสักที เราคุยกันเยอะเลยว่าต่อไปจะเอาอะไรดี พอสรุปได้คร่าวๆแล้วล่ะเนาะ ทั้งสองเล่าว่า ดื่มวิสกี้ไปพลาง คุยกันออกรสออกชาติไปพลาง พวกเขาคุยกันว่าต่อไปจะสั่งอะไรดี ดูเหมือนว่าจะมีรายการในใจแล้วประมาณนึง อย่างแรกก็วิสกี้อันดับหนึ่งเหมือนกับทุกที ทั้งข้าทั้งเทพสงครามชอบกันทั้งคู่ ขอคนละขวดเลยแล้วกัน ใช่แล้ว ที่เหลือก็ขอวิสกี้ที่พวกเราไม่เคยดื่ม ข้าอยากลองชิมรสชาติหลายๆรสชาตินะขอเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยนะ ท่านเฮไฟโตนและท่านวาหารกล่าวเช่นนั้น สรุปคือเอาวิสกี้ที่ราคาพอเหมาะหลายๆแบบ แทนที่จะเป็นวิสกี้ราคาแพงสินะ นี่ก็ต้องพึ่งร้านเหล้าทานากะเช่นเดียวกัน จะส่งให้คืนวันพรุ่งนี้นะครับ มุโคดะบอกเช่นนั้นเหล่าทวยเทพก็ตอบรับว่า อย่าลืมคำขอของข้าล่ะ รับทราบแล้วครับ จดไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น เขาจดคำขอของทุกคนใส่ในกระดาษโน้ตที่ซื้อจากเน็ตซูเปอร์ไว้แล้ว ไม่มีปัญหาแน่นอน จะตั้งตารอเลยนะ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เจอกัน จะรออย่างใจจดใจจ่อเลยละฝากด้วยล่ะ ดูท่าแล้วพรุ่งนี้คงจะยุ่งยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย มุโคดะคิดเช่นนั้น แล้วภาพก็ตัดมาตอนเช้าของอีกวันโฮ้ย ประมาณนี้ก็คงพอ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของมุโคดะคือไส้กรอกจำนวนมากที่เตรียมเสร็จแล้ว มุโคดะต้องเตรียมฮอทดอกไปถวายท่านอาคานีกับท่านลูกะ แต่ไหนๆทำทั้งทีก็อยากทำส่วนของตนกับพวกเฟลไปด้วย เลยต้องเตรียมของเยอะน้อย คราวนี้มุโคดะลองทำไส้กรอกแบบดั้งเดิมที่ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยล้วนๆ กับไส้กรอกพริกไทยดำที่ใช้พริกไทยดำบดหยาบจำนวนมาก และไส้กรอกรสเลมอนสมุนไพรไหนๆก็ไหนๆแล้ว มุโคดะเลยบดเนื้อไว้เป็นสต็อกเยอะน้อย จะได้ทำอาหารจานเนื้อบดได้ทุกมื้อ เนื้อบดเอาไปใช้ได้หลายโอกาส ทั้งเนื้อโซโบโระผัดผัก เมนจิคัตสึเฮ้คราวหน้าลองทำ meatball ดูบ้างดีกว่า มุโคดะชอบ meatball ที่ทอดด้วยน้ำมัน ให้ข้างนอกกรุบกรอบ แต่ข้างในยังนุ่มลิ้น แต่ก็ยังไม่เคยทำเพราะมีความยุ่งยาก ตรงที่ต้องทอดในน้ำมันหนึ่งครั้ง คราวหน้าไว้มีเวลาลองทำดูดีกว่าทำเก็บไว้เยอะๆน่าจะดี พอนึกขึ้นได้ก็เริ่มอยากกินขึ้นมา ดีละไว้ค่อยทำคราวหน้าตอนมีเวลาก็แล้วกัน แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้มุโคดะต้องทำฮอทดอกให้ท่านอัคนีกับท่านลูกะ คราวนี้เขาลองใช้เตาอบย่างไส้กรอกดิบ มีไส้กรอกบางส่วนที่เขาเอาเข้าไประหว่างที่ทำอย่างอื่นไปด้วย ตอนนี้คงสุกได้ที่แล้ว มุโคดะเก็บไส้กรอกดิบจำนวนมากใส่ใน item box แล้วมองเข้าไปในเตาอบ ย่างได้กำลังดีเลย ระหว่างที่เอาไส้กรอกออกมาจากเตาอบ เฟล โดราจังและซุย ก็มายืนเรียงกันอยู่ด้านหลังของมุโคดะ เฟล วางมาดขรึม แต่น้ำลายยืดแล้วนะนั่น โดราจังก็สะบัดปีกพับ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 พร้อมกับจ้องไส้กรอกตาเป็นมัน ส่วนซุยมองมาทางนี้ ตัวสั่นละลิกพร้อมกับเปล่งออร่าที่บ่งบอกว่า อยากกินนะ นี่มันไม่ใช่ส่วนของพวกนายทำไว้ถวายท่านเทพนะ ว่าไงนะ ก็กินไม่ได้งั้นเหรอ กินไม่ได้สินะ ทุกคนก็กินข้าวเช้ากันไปเต็มคราบแล้วนี่นะ เรื่องนั้นมันก็ส่วนของเรื่องนั้น เรื่องนี้มันก็ส่วนของเรื่องนี้ ใช่ เริ่มหิวนิดๆพอดีเลย อยากกินจังเลยนะ เฟลกับโดราจังนั้นพอว่า แต่ซุยอย่าทำเสียงเหมือนจะขาดใจอย่างนั้นสิ ยังไงไส้กรอกพวกนี้ก็ต้องถวายทวยเทพ ให้กินไม่ได้หรอกนะ มุโคดะบอกกับพวกเขาเช่นนั้น ว่าแล้วเขาก็เริ่มลงมือทำฮอทดอกสำหรับถวายท่านอัคนีและท่านลูกะ แค่เอาขนมปังสำหรับทำฮอทดอกที่ซื้อจากเน็ตซูเปอร์ประกบไส้กรอกที่ย่างในเตาอบ แล้วราดซอสมะเขือเทศกับ whole grain mustard ลงไปเยอะๆ ก็เป็นอันเรียบร้อย มุโคดะนึกถึงฮอทดอกที่ทำขายในงานเทศกาล dungeon เนื้อ เลยลองทำฮอทดอกแบบเรียบง่ายที่ไม่ใส่อะไรลงไปนอกจากไส้กรอกดูด้วยทำไว้อย่างละ 5 ชิ้นคงพอ แล้วทำไมทุกคนถึงยังอยู่ตรงนี้ล่ะ ได้กินเนื้อน่าอร่อยแบบนี้ จะให้ไปไหนได้ยังไงกันเล่า ใช่ใช่ให้พวกเรากินบ้างเซ เจ้านายอยากกินจังเลยนะ ให้ตายสิ ช่วยไม่ได้แฮะ ฉันไม่ได้ทำเยอะนะ กินเป็นของว่างก็แล้วกัน ได้เลย เชช่วยไม่ได้นะ ของว่ ง มุโคดะย่างไส้กรอกในเตาอบอีกครั้ง ก่อนจะทำฮอทดอกให้เฟล โดราจัง และซุย คนละ 10 ชิ้น แน่นอนว่าทุกคนเขมือบฮอทดอก 10 ชิ้นนั้น ลงไปในท้องอย่างรวดเร็ว แต่ในมื้อกลางวันหลังจากนั้น ทุกคนก็ยังกินกันเต็มที่เหมือนปกติ กระเพาะของเจ้าสามหน่อเนี่ย มันยังไงกันแน่นะ แล้วก็จบตอนที่ 6 ของนิยายเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 9 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย